ที่จะเดินต่อเชื่อว่าจะต้องมีคนที่รอเอาใจมาแลกหัวใจ ของฉันไป ไม่ทำร้ายกัน เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบเหมือนกัน คือฉันเจ็บ ก็เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ได้หรือเปล่า ยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น แต่ ใจของเธอ รักใครบางคนอยู่รู้ว่ายังไม่มีคนที่ถูกใจกันตัวฉันยังไม่รู้เลย แต่ขอให้ได้มีเธอ เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบเหมือนกัน คือฉันเจ็บพร้อมกันเลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอก ยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน Yeah อ่ะข้างนอกข้างในขอมือหน่อยเร็ว ข้างนอกด้วยขอมือหน่อย ผมครับพร้อมกัน เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บเลย คนที่มีหัว ใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอก ยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะต้องเจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน ขอเสียงกับ Krispy Kreme มาแล้ว ขอบคุณครับ จะรัก Krispy Kreme ทุกวัน ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้ณเดชน์อีกสักครั้งด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หนุ่มณเดชน์กับเรา เป็นไงบ้างคะหล่อไหมคะ <laughs> ทุกคนบอกหล่อนะคะเหมือนในทีวีเลยทีเดียว วันนี้ถามนิดนึงณเดชน์รู้สึกอย่างไรบ้างที่วันนี้เนี่ยนะคะได้มาร่วมงานเปิดสาขาใหม่นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิที่นี่ค่ะ
โอ้ได้ข่าวว่าเป็นสาขาที่ 4 ด้วย
ใช
จ่ริง ๆ แล้วเนี่ยผมรู้สึกดีใจมากครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับสาขาใหม่ของร้าน Krispy Kreme สาขาที่เดอะมอลล์บางกะปิด้วยนะฮะเพราะจริงแล้วเนี่ยเป็นแฟน
ค่ะ
Krispy Kreme มานานแล้วเหมือนกัน
อือหือ
จากที่ไม่เคยรู้จักเลยว่า Krispy Kreme คืออะไร จนวันนี้รู้จักดีแล้วว่าความอร่อยความกรอบนอกนุ่มในของ Krispy Kreme เนี่ยมันสุดยอดจริง ๆ
ทานทั่วไปเลยบอกว่ารัก Krispy Kreme ทุกวันเลย
รัก Krispy Kreme ทุกวันเลยไม่งั้นไม่ร้องมาเป็นเพลงนี้ครับผม
น่าสิคะ แล้วนี่นะคะเห็นแบบว่าปกติทาน Krispy Kreme อยู่แล้วถามนิดนึงว่าชื่นชอบรสชาติไหนที่แบบว่าณเดชน์เจอแล้วแบบจะต้องซื้อเลยเป็นรสชาติแรก
ใช่ จริงๆแล้วชอบรสชาติดั้งเดิมมาก
อืมเพราะอะไรคะ
หลายๆคน อัลมอนด์ใช่ไหมมีคนบอกอัลมอนด์อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
อ๋อผมเป็นคนที่ชอบรสชาติดั้งเดิมมากเพราะว่าครั้งแรกที่ได้กิน Krispy Kreme ก็คือรสดั้งเดิม
ค่ะ
คือครั้งแรกเนี่ยได้กินที่ไหนรู้ไหม ผมก็เป็นแต่ก่อนยังไม่ค่อยแบบว่าได้แบบว่ามารู้จักกับการเดินห้างแล้วก็ได้เจอพวก Krispy Kreme อะไรอย่างงี้นะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเด็กบ้านนอกหนึ่งเพิ่งเข้ามาในกรุงเทพ
อืม
แล้วก็ไปเจอพี่เอใช่ไหมแล้วพี่ก็อยู่บ้านพี่เอคนนี้ แล้วก็เห็นกล่องอะไรสีขาวๆอ่านไม่ค่อยออก
เอ๊ะ
อะไรเนาะแล้วเปิดมาดูเป็นโดนัท
<laughs> ค่ะ
โดนัทอะไรไม่มีไส้เลย
นั่นน่ะสิ
ก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยจะกินได้หรือเปล่าต้องกินกับกาแฟหรือเปล่าหรือว่าต้องเอานมมาราดใส่ แต่พอจับแล้วมากัดดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันมีน้ำตาลเคลือบอยู่บางๆ
ใช
แต่ว่าไอ้ความบางๆของน้ำตาลเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันกลมกลืนกัน
่
มันทำให้ข้างนอกเนี่ยกรอบแล้วข้างในเนี่ยนุ่มมาก
ใช่ไหมคะ
ก็เลยรู้จัก Krispy Kreme ก็เลยไปถามพี่เอว่านี่คืออะไรพี่เอบอกว่านี่คือ Krispy Kreme ซึ่งเราก็ได้ซื้อมากินบ่อยๆที่สาขาที่พารากอน
ค่ะ
ใช่ก็ซื้อมากินที่บ้านอะไรกันกินกันหลายๆคนกับพี่ๆน้องๆ